ครับสวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่ในงานหาดใหญ่เด็กไว้นะฮะนี่ขณะนี้มาดูตัวนี้นะฮะโอ้โหช่างโถมาดึกนะฮะ แล้วก็เข้าฟางกล่องซิ่งนะครับมาดูตัวนี้ Yamaha Y นะฮะ หนึ่งห้า แซดอาร์
เบเกตครับเบอร์ละหนึ่งร้อยบาทครับสิบสามวินาทีนะครับเริ่มแข่งรุ่นแรกนะครับแล้วก็
นี่เทนสีม่วงเลยนะครับ
สายพาเตรียมรถเลย เค อาร์ ด้วยนะครับเตรียมรถเลยนะ
ดูมาดูล้อดูล้อนะโอ้โห
เดี๋ยวผมวิ่งวิ่งก่อนนะครับรุ่นแรกนะครับสิบสามวินาทีเบอร์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยวรอกรรมการตั้งเซ็นเซอร์เสร็จนะครับเดี๋ยววิ่งเลยนะ
ริมนะฮะ สีม่วงนะครับสวยงามเด่นนะครับประกอบกับดุมด้วยแล้วก็ล้อนะฮะ วงล้อสวยงาม มาดู regulator นะ ก็เทนสีม่วงเหมือนเดิมครับม่วงดำ แล้วก็มาดูนะตัวนี่ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคคนนั้นนะฮะ คงจะจัดนะตัวนี้จัดเต็มนะฮะ คงจะแรงนะรุ่นร้อยห้าร้อย สิบห้า speed นะฮะ
อีกห้านาทีนะครับห้านาทีนะครับเริ่มแข่งขันในรุ่นเบเกตสิบสามวินาทีนะครับ
ร้อยยี่สิบห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบซีซีนะครับ
ห้านาทีนะฮะเบเกตสิบสามวินาทีนะครับ
ใช้ท่อนะครับครูมหาชัย Made in Thailand นะครับใช้ในสนามเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวรอกรรมการเซ็ตระบบพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มวิ่งนะ
ยามาฮ่ารุ่นนี้นะคงจะจัดเต็มนะครับมาเต็มกำลัง ก็น่าสนนะครับดูท่อ แล้วก็นี่ก็เป็นเทนสีม่วงเหมือนกันนะทั้งชุดเลย
เคอาร์นะครับเค อาร์ เตรียมตัวนะครับส่วนตองเตรียมตัว
ดำม่วงนะฮะถือว่ามันเจ๋งนะมันก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง
นะครับแล้วก็สายพานห้าเก้านะครับเดี๋ยววิ่งรุ่นแรกนะครับ
เนี่ย นะตรงนี้ใช้เข้า
เบเกตนะครับสิบสามวินาทีเบอร์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับใครพร้อมแล้วสมัครได้เลยนะครับ
ใช้กล่องนะครับเอพีไอ นะครับเข้าฟางกล่องซิ่งนะครับ ครับ ก็ถือว่าเด่นนะตัวนี้
เท่านั้นนะฮะ ใครจะลงลงไปซ้อมนะครับชื่อเบอร์ไม่เก็ตเท่านั้นนะครับ เบเกตมาเบอร์ละร้อย